สวัสดีค่ะ พบกับช่องเกษตรมือใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย่างปลาหมึกขายที่ตลาดเปิดใหม่นะคะ เพิ่งเป็นนัดแรกนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะ ตลาดตรงนี้ เราก็เพิ่งจะไปวันแรกนะคะ ก็มีด้วยกันอยู่สองร้านนะคะ เพื่อนๆ ที่เคยไปตลาดตรงนี้ด้วยกันเขายังไม่มานะคะ ปกติที่นี่จะมีประมาณ 10 ร้านนะคะ จะอยู่จุดเดียวกันกับตลาดวันเสาร์นะคะ วันเสาร์กับวันอังคารนี้เราจะอยู่จุดเดียวกันนะคะ ส่วนวันเสาร์นี้แม่ค้าก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ แต่วันอังคารนี้เราจะมีไม่เยอะนะคะ ก็ประมาณ 10 ร้านนะคะ แต่ก็พอได้ขายนะคะ ปกติถ้าตลาดเปิดปกตินะคะ นักเรียนเลิกเรียนมาเขาก็จะแวะมาซื้อพอดีนะคะ แต่วันนี้เรามาแค่สองร้านนะคะ ที่ก็โล่งมากเลยนะคะ ตรงนี้เขาจะมีผ้ากั้นไว้นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็มองไม่ค่อยเห็นเรานะคะ ลูกค้าเล็กๆ เด็กๆ ก็ยังไม่รู้นะคะว่าเรามาขายนะคะ เราก็จะต้องทำใจนะคะวันนี้ แต่วันอังคารหน้าเราก็จะมาเหมือนเดิมนะคะ ก็พอมีบางคนที่มองเห็นแล้วเขาก็แวะซื้อนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นร้านค้าสหกรณ์นะคะ เดี๋ยววันอังคารหน้าเราจะไปอยู่จุดนู้นนะคะ เราต้องย้ายไปอีก เพราะว่าลูกค้าก็ยังไม่รู้ว่าเรามาขายนะคะ ค่ะ ก็ได้ขายบ้างนะคะ เดี๋ยววันหน้าเราจะเอาปลาหมึกมาเสียบด้วยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ เพราะว่านานๆ จะได้ขายนะคะ กว่าคนจะแวะเข้ามานะคะ แต่เราก็ต้องมานะคะ กว่าจะตลาดจะเปิดได้เนี่ยก็ใช้เวลานานนะคะ ถ้าเปิดแล้วเราก็ต้องมานะคะ ไม่งั้นตลาดเราจะไม่ได้เปิดสักทีนะคะ ถ้ามีลูกค้าแล้วเพื่อนๆ คนอื่นก็จะตามมาทีหลังนะคะ ถ้าเราไม่มาซะเลยตลาดก็จะได้ปิดตัวลงนี้แย่กว่าเก่านะคะ ถึงขายไม่ได้เราก็จะต้องมาก่อนนะคะ
วันจันทร์เนาะ 265 ว่ามัน 256 42 ข้างล่าง
วันนี้ก็เท่ากับมาเที่ยวเฉยๆ นะคะ วันนี้ก็ขายไม่ได้เยอะนะคะ มาพอให้ลูกค้ารู้ว่าเรามาขายแล้วนะคะ
98 91 มื้ออื่นก็มีอีก มื้ออื่นวันพุธ ลาวอีก
แต่ก่อนนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ตลาดที่นี่นะคะ เรามา 4 โมงเย็นก็มาได้นะคะ เพราะว่ารถเข้าง่ายนะคะ แม่ค้าไม่เยอะนะคะ ตอนนี้ตลาดของเราก็เปิดได้เกือบจะครบทุกวันแล้วนะคะ ขาดวันจันทร์นะคะ วันจันทร์นี้เขาสั่งปิดอยู่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจันทร์นี้จะเปิดหรือเปล่านะคะ จันทร์อาทิตย์หน้านะคะ ก็เก็บบรรยากาศตลาดใหม่มาให้เพื่อนๆ ดูนะคะ บางทีเราก็ขายไม่ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราก็ถ่ายให้ดูทุกมุมนะคะ ขายได้ขายไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ จะได้มีกำลังใจทำขายต่อนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ เราก็ไม่ได้ขายดีทุกจุดนะคะ เราก็มีตลาดใหญ่อยู่ 3 วัน แล้วก็ตลาดเล็กๆ เราก็บางจุดก็ขายดี บางจุดก็เพิ่งจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็ยังขายไม่ดีนะคะ ก็ให้กำลังใจทุกคนที่เริ่มขายใหม่นะคะ และก็ทุกอาชีพนะคะ ที่กำลังทำอยู่ ขอให้มีความสุขกับทุกอาชีพนะคะ นะคะ โล่งไปเลยนะคะ ไม่รู้จะขายให้ใครนะคะวันนี้ แต่เราก็จะต้องมาเหมือนเดิมนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าตลาดนี้จะได้ขายหรือเปล่านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ